จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกวาง 99 วันปรากฏตัวในโลกของ Garry Mod แถมยังมีตั้ง 4 ร่าง และยังต้องใช้ชีวิตเหมือนใน Roblox อีกด้วย งานนี้หูยุ่งกับปรสิตคุงในโลกของ Garry Mod จะได้จัดเต็มหรือไม่ ไปเอาใจช่วยกันได้เลย
แม่เจ้าหัวมีข่าวว่ามีกวางลักพาเด็กอยู่ในป่าด้วยแหละ
ว่าไงนะเด็กลักพาตัวอย่างนั้นเหรอ
นายดูดีใจจังเลย
ในที่สุดเวอร์ชัน Garry Mod ก็มาจนได้
เอ๊ะนั่นหมายความว่า
เราจะได้ปลดปล่อยทุกอย่างที่คิดเต็มที่เลยยังไงล่ะปรสิตคุง เอาล่ะเจ้ากวางเรนเดียร์อยู่ไหนนะจึงออกมาได้เลยพร้อมจะฟาดฟันเดี๋ยวนี้ละเฟ้ย
หวาย
พวกเราคนบูชาด้วยเข้ามาได้เลยฟันแหลกเลยชัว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 
นี่เพิ่งวันที่หนึ่งเองนะเจ้าหัวยังไม่มีอะไรโผล่มานอกจากกระต่ายกับหมาป่าหรอกนะ อีกอย่างหนึ่งไฟดับแล้วไปตัดต้นไม้มาด้วย
จัดชัวชัวชัวจัด ชัวชัวย่าเอาปรสิตคุง
โอเคเยี่ยมเลย
เริ่มหิวแล้วแฮะเราไปตัดไม้ไปแล้วตาในหาของกินบ้างแล้วนะปรสิตคุง นั่งรอตรงนี้แหละ
ปะโถของกินหาง่ายๆเดินไปเจอกระต่ายนิดเดียวก็ได้กินแล้วนะ อ่ะนั่นไง แฮ่หวานหมู แฮ่
แล้วไหนเนื้อละไฟปรสิตคุง
กินช็อกโกแลตไปก่อนละกันล่ะ
ในที่สุดก็ตอนกลางคืนสักที
จุดไฟสิเจ้าหัวยุง
ทีนี้เราจะกวางเรนเดียร์จะโผล่มาสักทีสินะ
เฮ้อยากเจอใจแย่อยู่แล้วเนี่ย
โผล่มาจนได้สินะเจ้ากวางแกคิดผิดแล้วไฟเพราะว่านี่ไม่ใช่โลก Roblox ที่แกคุ้นเคย
เฮ้ย
แต่เป็นโลกของ Garry Mod ต่างหากละไฟ
แปลงร่างไปด้วยนะเฟ้ย
เห็นไหมว่าในนี้มันกลัวพวกเรา
พวกเราสุดยอดอย่างนี้เท่าไหร่ก็เข้ามาได้เลย เย้
โชคดีนะในที่เมื่อคืนเจอหมีพอดีนะเลยได้เนื้อกินเลยแฮะ
อย่างนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่จะอร่อยกว่าถ้าเกิดว่าใส่นูเทลล่าไปด้วย
โอเคลาดไปคนเดียวเลยนะปรสิตคุง
เท่าที่เราเล่น 99 วันกันมายิ่งวันเยอะเจ้ายิ่งกวางจะยิ่งหิวแล้วก็ยิ่งดุนะ
นี่เพิ่งวันที่5เองนะกวางไม่มีหิวหรอก
งั้นเรากระโดดไปที่วันที่100เลยดีไหม
ฮะ และคืนนั้นเอง โอเคครับวันที่คืนที่100แล้วล่ะนะใจร้อนฟ้าไม่อยากอยู่รอมันมาเลยออกไปหาเองเลยดีกว่า
รอด้วย เฮ้ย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 เจ้าหัวยุงหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยให้ตายสิไม่เคยวิ่งรอกันเลยนะเจ้าหัวยุงเนี่ย เอ๊ะ คืนนี้เจ้ากวางมันหิวนี่นา โอ้ยจะกลัวอะไรกันแล้วนี่ garry mod นายไปที่กรุงเทพจะตาย โอ้ยแต่ garry mod เราไม่ได้อยู่บนไหล่เจ้าหัวยุงนี่นา เอ๊ะเจ้าหัวยุงอยู่ไหนล่ะเนี่ย เอ๊ะ แดงมาเลย ต้องเป็นเจ้ากวางหิวแน่ๆเลยเราเคยเห็นหน้าตาใน Roblox 99 วันแล้วแค่ตาแดงเฉยๆไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกนะ
Run.
แดงแดงข้างหลังเรามองไม่เห็นเลยเห็นแต่ตาสีแดงเนี่ยดูว่า ให้ไปที่ไม่อร่อยหรอกนะ
จ๋าเยื่อ ฮ่าฮ่าโผล่มาจนได้สินะ
ใช่แต่ตาแดงอันนี้ดูหลอนกันใน Roblox เยอะเลยอ่ะ
เย้ย เย้ยเฮ้ย หน่อยแน่เป็นแค่กวางผีแท้ๆเย้
เอ๊ะ ว้าวเพ่นป่าแลบเลยเพ่นจนป่าแลบสุดยอดไปเลยเจ้าหัวยุง
ใช่ไหมล่ะถ้าเป็นใน garry mod แล้วก็พวกเราไม่แพ้ใครอยู่แล้ว
ถึงใน Roblox นายจะแพ้แหลกก็เถอะ
ไม่ต้องพูดก็ไม่มีใครว่านะเฟย
เอาล่ะพวกเราไปช่วยเด็กๆกันเลยดีกว่านะ เรียบร้อยช่วยเด็กๆทุกคนได้สบายบือเลย
แต่ก็นาร่างหิวหน้าโกโกโรบอกเยอะเลยแฮะ
ไม่เถียง แฮะ ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเจ้าหัวยุง
ได้ยินเหมือนกันนะ
นี่นายฟาดหัวเข้าไปขนาดนั้นไม่ใช่ว่าเจ้านั่นมันจะโกรธนายมากกว่าเดิมอีกอย่างนั้นเหรอ
เอาสันดาบฟาดไม่มีอะไรหรอกนะเจ้ากวางโรบอกนะมีร่างแค่ตอนโกรธเท่านั้นแหละนะปรสิตคุงไม่มีทางที่มันจะน่ากลัวไปมากกว่านี้แล้วล่ะ อะ
เฮ้ มีเฟสสามด้วยเหรอฟ้าเนี่ย
มีเฟส 3 ด้วยเหรอวะเนี่ย
ไปแล้วจัดการเอง ไปแล้วติด ล็อกเก็ตพาน
ว้าวนี่มันเกาะโปรเซสเซอร์ธาตุลมที่ไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้วนี่นาเท่สุดเลยเกาะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
ว่าแต่เจ้านั่นมันมีเฟส3ได้ยังไงวะเนี่ย
สงสัยเราจะปล่อยให้วันมันลึกเกินไปแล้วนะเจ้าหัวยุงเจ้านั่นมันก็เลยมีวัฒนาการใหญ่เลย
หรือนายกำลังจะบอกว่าถ้าเจ้านั้นมันจะมีเฟส4ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสินะเนี่ย
ถูกต้องนะครับ
พูดเป็นเล่นนะปรสิตคุงกงแล้วจะกวางนั่นน่ะหนักชะมัดเลยนะเฟย นี่ถ้าไม่ได้ใช้ดาบกันไว้แล้วก็ไม่หวังแขนหลุดแน่เลย
ไหนเนี่ยนะ
อะลืมเติมไฟ
ลืมเติมไฟ
เฮ้ยปรสิตคุงปกติเจ้ากวาง 99 วันนี่มันกล้ามโตขนาดนั้นเลยเหรอ
แถมยังตัวสูงด้วย
อะจริงด้วยสินะเราอาจจะตาฝาดเพราะว่าไฟมันดับก็ได้นี่นะ
ไม่เจ้าหัวยุงนั่นมันเศรษฐีของกวาง99วันเล
เย้
ย
ยนั่นมันอะไรนะมันซอมบี้ชัดๆเลยมันมีแผลที่ออกที่แขนแล้วก็ที่ขาด้วยแถมเขี้ยวยังแหลมอีกต่างหากเย้ยหมาแล้วกันก่อน เย้ย น้อยนะเป็นแค่กวางแท้ๆ น้อยนะดูมันฟาดไม่หยุดเลยไฟ
ว้าวถึงกับต้องแปลงเป็นไซบอร์กกันเลยทีเดียวเชียว
ก็เล่นฟาดซะขนาดนี้มันจะไปไหวได้ยังไงเล่าเกินไปแล้วนะเฟย
ว้าวถึงจะต้องใช้ร่างไซบอร์กเลยแฮะกระจอกขึ้นเยอะเลยนะนายเนี่ย
หุบปากไปเลยนะปรสิตคุง ก็ไม่มีเฟส5หรอกนะ
ไม่มีแล้วนะ
เฮ้ย